มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้ชอ๊อตมีโอกาสหวนคืนเฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทย 11 สิงหาคม 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอล CV ลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 แมตช์สุดท้าย ณ สนามชาติชายฮอลล์นะคะ ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ทีมชาติไทยชนะทีมชาติเวียดนาม 3-1 เซตค่ะ หลังจากนั้นสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ออกมายอมรับว่าทีมไทยต้องปรับแผนในการพัฒนาเพื่อหนีเพื่อนบ้านไปให้ได้ พร้อมทั้งอัปเดตความคืบหน้าเรื่องของโค้ชซึ่งเป็นโค้ชทีมหญิงคนใหม่นะคะ นายกสมพรกล่าวว่าแม้เราจะเป็นแชมป์2สนาม แต่โดยภาพรวมก็รู้สึกว่าภาพรวม drop ลง เห็นได้จากที่เราบุกไปชนะเวียดนาม 3-2 และชนะที่โคราช 3-1 แต่ต้องยอมรับว่าความจริงทีมบ้านเราอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์นั้น มีการพัฒนาที่ดี ผมในฐานะประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียนก็ต้องดีใจ ดังนั้นทีมชาติไทยของเราจำเป็นต้องปรับแผน โดยการพัฒนาเพื่อหนีเพื่อนบ้านไปให้ได้ ตรงนี้เราได้หารือกับฝ่ายเทคนิคก็คือโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรมันสมองใหญ่ของสมาคม คงมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเช่น 1. กรณีการที่นักกีฬาคิดไปเล่นต่างประเทศ เราก็จะขอให้การกลับมาเป็นไปตามมาตรฐานการเล่นของลีก จบแล้วก็ให้กลับมาซ้อมรวมทีม จะได้ไม่เป็นปัญหาและมีเวลาซ้อมทีมมากยิ่งขึ้น 2. รวมถึงการเตรียมทีมรุ่นเยาวชน จะให้โค้ชเองไปวางแผนแนวทางในการยกระดับเด็กเยาวชนขึ้นมาดูแล ในเรื่องของการฝึกซ้อม มาอยู่กับเราให้มากขึ้น ดูเรื่องของสวัสดิการการศึกษาแล้วก็เบี้ยเลี้ยงต่างๆให้ทีมมากขึ้น คงมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่อง เพื่อที่จะพัฒนาทีมของเราโดยมีเป้าหมายในอีก 4 ปีข้างหน้าก็คือเตรียมโอลิมปิก 2028 เราต้องมีเด็กรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทนรุ่นเก่าๆ ในส่วนของผู้ฝึกสอนทีมชายยังเป็นปาร์กีวอนอยู่ ด้านผู้ฝึกสอนหญิง ทีมของเราได้คุยกับโค้ชอ๊อตแล้ว โค้ชอ๊อตจะลงมาดูแลมากขึ้น หรืออาจจะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองเลย และได้ขอความร่วมมือไปทาง FIVB ขอให้เฝิงคุณที่ไม่มีภาระที่จีนแล้วมาช่วยพัฒนาทีมของเราไปพร้อมๆกับโค้ชอ๊อตค่ะ ทั้งหมดนี้ต้องหารือกันสักพักหนึ่งหลังจากที่มีการประมวลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ